ครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ก็จะมาแกะกล่องสินค้าที่ซื้อจาก LAZADA นะ ผมสั่งลำโพง EWA นะครับ D509 นะ ตัวเนี้ย เบสมันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยว เราจะมาแกะกล่องรีวิวพร้อมกันนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครจะซื้อเนี่ยตัวเนี้ยผมแนะนำเลยผมซื้อถูกมากเลย เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มแกะเลยพร้อมกัน อุปกรณ์ก็มี เจ้าคัตเตอร์นะครับ เดี๋ยว ผมจะเริ่มกรีดก่อน แต่ว่า ลองดูแล้วกันเนาะ กรีดไปพร้อมกันแหละ กลัวคลิปมันยาวครับ ก็เลยไม่กล้ากรีด แต่ว่า โอเค เดี๋ยวผมกรีดไปก่อนแล้วกันนะ ผมก็จะฉีกออกมา แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีให้ ปึ๊บ แกะไปพร้อมกันเลย นะ โอเค โอ้กล่องมันโอเคมาก ฉีกเลยแล้วกันเนาะ เพื่อให้มันการเสียเวลา เขาเรียกว่าถลกเลยแล้วกัน ได้มาเรียบร้อย โอ้โห สีดำด้วย สิ่งที่ได้มาก็เป็นลำโพง EWA รุ่น D509 นะ โอเค ตอนนี้ได้มาละ แกะเรียบร้อย เดี๋ยว ผมจะกดพอยไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว เราจะมาดูกันว่าข้างในมันมีอะไรนะ โอเค มาต่อกัน หลังจากที่ได้ของมาแล้วเนี่ย ผมก็แกะไอตัวซีลเรียบร้อยออกมา ก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค ราคามันคุ้มมากตัวเนี้ย ผมดูแล้วที่เนี้ยถูกสุด เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ละกันนี่ แกะพร้อมกันเลยวุ๊บ EWA D509 นะครับ ปึ๊บ แกะออกมาพร้อมกันเลย โอ้โห หนักหนักพอสมควรนะ ตัวเนี้ยแบตมันเยอะ คือน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะ ที่เยอะเพราะอะไร เพราะว่ามันหนักแบตเตอรี่ครับ ถ้ารุ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย แบตเตอรี่มันจะไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ตัวเนี้ยจุดเด่นมันคือเรื่องเบส สมคำเล่าลือหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าเบสมันโอเคไหม แต่บอกเลยว่า ผมก็ซื้อลำโพงไม่อยากซื้อแพงมาก ก็ ซื้อที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะในราคาที่โอเค ได้เสียงเบสที่ค่อนข้าง ชอบอะครับ โอเค เดี๋ยวแกะเอามาเลย ผม เสียเวลามาก แกะแบบนี้เลยแล้วนะครับ เป็นสี เงินเงินหน่อยนะ โอเค แล้วก็จะมีแถมตัวอะแดปเตอร์มาให้สายชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย สายชาร์จ นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ต้องลองเสียงดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวผมกด pause ไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวจะมาดูเรื่องเสียงกัน โอเค เรามาต่อกันนะ เห็นไหมจะมี EWA Audio D509 นะ เดี๋ยวผมจะ connect เข้าไปนะ กด pair เข้าไปเลย ปึ๊บ รอสักครู่นะครับ โอเคมันจะมีเสียงออกมานะโอเคเดี๋ยว ผมกด pause ไว้ก่อนนะ มาต่อกันนี่ผม connect เรียบร้อยแล้วผมจะลอง test เพลง Maroon 5แล้วกันนะเพลงนี้ ดูพลางๆไปนะแล้วก็ฟังเสียงไปนะว่ามันโอเคเปล่า คือลำโพงของตัว มือถือที่ผมใช้อัดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีมาก
Drive across LA and hit every wedding we possibly can.
แต่ถ้าได้ยิน จริงๆผมว่าเสียง มันดีมากเลยตรง sub bass ของมันเนี่ย
It's gonna be awesome. And we're late. What you do for you, Mr. Madden?
ดูไปพร้อมกันเลยแล้วกันเนอะ ผมเปิดเสียงหน่อยก็ได้ รายละเอียดเสียงค่อนข้างดีนะ
I'm hurting, baby. I'm broken down.
เนี่ย อุ๊ย กดโทษทีโทษที ผมเลื่อนมาให้ดูเลยแล้วกัน เนี่ยเสียงประมาณนี้แหละเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผม test อีกเพลงอื่น เพลงจาก YouTube นี่แหละง่ายดีเพราะว่าผมใช้ YouTube ฟังบ่อยโอเคขอเพลงเป็น Close O S E Close to You แล้วกันเนอะ เป็นเสียงอะคูสติกนะ ทอมมี่ โอเค เพลงนี้ น่าจะได้อยู่นะ อ้าวเปิดไม่ได้ซะงั้นโอเคงั้นเดี๋ยวลองเพลงอื่นละกันเนาะ ก็ ลองดูเป็นเพลงเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมกดพอดไว้ก่อน เพลงต่อไปผมก็ลองเทสเปิดประมาณอะคูสติกแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ครับเสียงอะคูสติกก็ออกค่อนข้างชัดนะ ก็ลำโพงมันมี sub bass อยู่ข้างๆแล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยตรงเสียงกลางกับเสียง แหลมเนี่ยมันก็จะออกตรงฝั่งนี้ ราคาเหรอที่ผมลงไว้ เดี๋ยวนะ ที่ผมซื้อไว้นะ ก็น่าจะถูกสุดแล้วครับ ผมซื้อจาก LAZADA เนี่ยได้ส่วนลดอีก ยังไงถ้าใครจะซื้อเนี่ย เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ราคาเนี่ยได้มันรู้สึกของแถมรู้สึกอันนี้มันจะได้มาอยู่ในเซ็ตอยู่ละ ไม่เป็นไรก็ เอาเป็นว่าถูกใจมากตัวนี้เสียงค่อนข้างโอเคนะ คือโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นลำโพงที่ไม่เกิน 2,000 บาท แล้วก็ ถือว่า ในคุณภาพระดับเนี้ย ถามว่า JBL ดีกว่าไหม มันอาจจะดีกว่า แต่ว่าถ้าถามว่า ในราคาเนี้ย ผมว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าตรง sub ข้างฝั่งเนี้ย โอเค เพราะว่าก่อนซื้อเนี่ยผมมีไปลองแล้ว ในร้านแถวแถวแถวเสือป่าเนี่ย แต่ว่ามันแพงกว่านี้ ก็เลยมาลองซื้อดูนะครับใน LAZADA ครับ แล้วก็ใส่ส่วนลดไปหน่อย ก็โอเค ถูกใจมาก ตรงปุ่มด้านล่างก็จะมีเห็นไหม เดี๋ยวผมซูมมาให้ดูก่อนแล้วกัน ก็จะมีปุ่มตัวAUX นะครับ แล้วก็ตัวชาร์จ แล้วก็ใส่ SD card ได้ พวกถ้าเราจะฟังเพลงเพิ่มอะไรเงี้ย ตัวนี้เหมาะมากเลย ถ้าใครอยู่ YouTube ไปแล้วก็เปิดเพลงไปด้วยเนี่ย ผมว่ามันโอเคนะ เนี่ยฟังเพลินเลย แบตรู้สึกได้นานอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องดูคู่มือในสเปค โอเค บทสรุปแล้ว ตัวนี้ผม happy มาก ได้ในราคานี้ โอเค เพื่อนๆสนใจก็ลองไปสั่งดูนะ แล้วก็ อื่นๆ ก็ไม่มีอะไรเนี่ยมันเป็น manual โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ ดูจนจบนะครับ แล้วก็ไปลองซื้อดู ถ้าอยากได้ลำโพงดีๆ ในราคาประมาณ 2,000 เงี้ย หรือว่าถูกกว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ย โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ